หนุ่มกรรชัยเข้าช่วยเหลือเด็กเจ็ดขวบถือป้ายขายบ้านเอาเงินไปผ่าตัดใช้หนี้ ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่โซเชียลให้ความสนใจเป็นอย่างมากเมื่อน้องภูมิภาคภูมิภูไหมพรมอายุเจ็ดขวบที่ถือป้ายวอนช่วยซื้อบ้านหาเงินผ่าตัดให้คุณแม่โดยระบุข้อความว่าช่วยซื้อบ้านผมหน่อยครับจะเอาเงินไปผ่าตัดแม่ทำงานคนเดียวหาเงินไม่ทันขอบคุณครับ ส่วนสาเหตุที่ต้องขายบ้านคุณแม่น้องภูมิเผยว่าก็เพราะต้องเอาเงินมาผ่าตัดลูกชายที่มีค่าใช้จ่ายส่วนเกินจากบัตรสามสิบบาทประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและตัวแม่ต้องหยุดงานเพราะไม่มีใครดูแลน้องแม่ต้องคอยดูแลพาน้องไปหาหมอโดยลูกป่วยเป็นปากแหว่งเพดานโหว่มาตั้งแต่กำเนิดต้องไปหาหมอบ่อยเลยมีค่าใช้จ่ายเยอะเลยจำเป็นต้องขายบ้านปกติตนทำงานเก็บของเก่าขายส่วนพ่อของลูกป่วยเป็นเส้นเลือดตีบพิการไปซีกหนึ่งกลับไปพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านที่จังหวัดสุรินทร์ บ้านที่ขายตั้งราคาไว้ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทโดยในขณะนี้ยังขายไม่ได้ตนก็ต้องกู้เงินมาใช้ตอนนี้มีหนี้สินอยู่รวมประมาณ เจ็ดหมื่น บาทซึ่งภาพหลังจากเป็นข่าวหนุ่มกรรชัยจึงให้ทีมงานประสานช่วยเหลือโดยใช้เงินส่วนตัวชำระหนี้ทั้งหมดให้รวมถึงดูแลค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดรักษาปากแหว่งเพดานโหว่ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ที่โรงพยาบาลศิริราชทั้งหมดเช่นกัน